ทหารบกผลัด 1 ทหารอากาศผลัด 1 และทหารเรือผลัด 1 เข้ากองประจำการในวันที่ 1 พฤษภาคม 2565 ทหารเรือผลัด 2 เข้ากองประจำการในวันที่ 1 สิงหาคม 2565 ทหารบกผลัด 2 ทหารอากาศผลัด 2 และทหารเรือผลัด 3 เข้ากองประจำการในวันที่ 1 พฤศจิกายน 2565 ทหารเรือผลัด 4 เข้ากองประจำการในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2566 สำหรับผู้ที่เข้าจับสลากในวันนี้ ได้ผ่านการตรวจสอบร่างกายและวัดขนาดแล้ว ซึ่งคณะกรรมการ ตรวจเลือกลงความเห็นว่าเป็นผู้ที่มีความสมบูรณ์ ไม่มีความพิการ หรือมีอวัยวะส่วนหนึ่งส่วนใดมีความผิดปกติ เป็นผู้ที่มีความสูง 160 เซนติเมตร และขนาดรอบตัว 76 เซนติเมตรขึ้นไป หากทหารกองเกินที่จะเข้าทำการจับฉลาก ยังเห็นว่าตนเอง ไม่สามารถเป็นทหารได้ ขอให้แจ้งต่อคณะกรรมการตรวจเลือกในตอนนี้ เพื่อที่จะได้ดำเนินการตรวจสอบให้ใหม่ หากไม่มีผู้ใดสงสัย จะเริ่มดำเนินการจับฉลากต่อไป ผู้ต้องจับฉลากเมื่อกรรมการเรียกชื่อตนแล้ว จะต้องบอกชื่อสกุลให้ชัดเจน และแบมือข้างที่จะจับฉลากชูขึ้นเหนือศีรษะ คนหนึ่งจับได้สลากเดียว และส่งให้กรรมการนายทหารสัญญาบัตรคนที่สองเป็นผู้คลี่และอ่านสลาก ผู้ที่จับได้สลากแดง ต้องไปพิมพ์ลายนิ้วมือ ในใบรับรองผลการตรวจเลือกแบบสด43 จากประธาน และรับหมายนัดจากเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือต่อไป ส่วนผู้ที่จับได้ฉลากดำให้ไปพิมพ์ลายนิ้วมือ ในใบรับรองผลการตรวจเลือก และรับใบรับรองผลการตรวจเลือกแบบสด43 จากประธาน จึงจะเป็นอันเสร็จสิ้นการตรวจเลือก ก่อนเริ่มทำการจับสลากจะดำเนินการเจาะทำลายแบบสด43 ท่อนที่ 3 สำหรับผู้ที่ไม่ได้มาแสดงตนขอเข้าตรวจเลือกในวันนี้ โดยจะเหลือไว้ 5 ฉบับสำหรับผู้ที่อาจจะมาแสดงตนขอเข้าตรวจเลือก ในระหว่างที่ยังทำการจับสลากไม่เสร็จ และเมื่อทำการจับสลากเสร็จแล้วจะทำลายส่วนที่เหลือทั้งหมด อันดับต่อไปขอให้กรรมการสัสดีจังหวัด ชี้แจงสิทธิ์ต่างๆ อีกครั้งหนึ่งและเริ่มจับสลาก
ทหารกองเกินอำเภอ เต่างอยจังหวัดสกลนครทุกท่าน ก่อนทำการจับสลากมีทหารกองเกินผู้ใด ที่มีสิทธิ์ยกเว้นหรือผ่อนผัน ตามที่ได้ชี้แจงไว้แล้วและยังไม่ได้ใช้สิทธินั้น หากต้องการใช้สิทธิ์นะครับก็ให้ยื่นคำร้องต่อกรรมการตรวจเลือกก่อนเริ่มทำการจับสลาก มีไหมครับ ไม่มีนะครับ สำหรับนะครับผู้ที่จับสลากแดงถูกเข้ากองการนะครับหากมีวุฒิการศึกษาระดับปวส ปริญญาตรี หรือเทียบเท่าขึ้นไปนะครับรด.ปีที่2นะครับ หากประสงค์ขอสิทธิลดวันรับราชการ นะครับหลังจากนะครับจับสลากแดงเสร็จแล้วนะครับก็ให้ไปยื่นคำร้องนะครับที่โต๊ะ เจ้าที่รับคำร้องนะครับก่อนขึ้นไปรับหมายเรียกหมายนัดข้างบนนะครับ ท่านจะรับราชการทหารกองการเพียง1 ปีนะครับ และผู้ที่จบรด.ปีที่1นะครับถ้ายื่นคำร้องขอสิทธิลดจะรับราชการทหารกองการ1 ปี 6 เดือนนะครับ หากท่านไม่ยื่นนะครับไม่ยื่นคำร้องไว้ก็จะไม่ได้รับสิทธิ์ท่านจะต้องรับราชการ2 ปีนะครับ มีผู้ที่จบปวสนะครับยกมือครับ มือลงครับปริญญาตรีครับ ครับรด.ปีที่2ครับรด.ปี1ครับ ก็มีปวสกับปริญญาตรีนะครับถ้าท่านถูกจับสลากแดงนะครับให้เตรียมวุฒิการศึกษานะครับ ระดับปวสและปริญญาตรีเตรียมไว้นะครับไปยื่น นะครับที่โต๊ะเจ้าที่รับคำร้องเขียนคำร้องขอสิทธิลดนะครับ ก่อนจะทำการจับสลากนะครับมีผู้ใดประสงค์จะร้องขอหรือสมัครอีกไหมครับ มีไหมครับ ไม่มีนะครับถ้าเริ่มจับสลากแล้วท่าน แจ้งความจำนงเราจะไม่